JK โนสวัสดีค่ะ บ้านเดี่ยวกำแพงเพชรนะคะ แปลงนี้อยู่กำแพงเพชรค่ะทุกท่านเปิดร้านค้าหน้าบ้านได้นะคะ บ้านพร้อมที่ดินติดถนนใหญ่กำแพงเพชรคลองแม่ลายค่ะ อยู่แถวแถววัดประดู่ลายนะคะ เนื้อที่ขนาด 103 ตารางวาค่ะ ราคา 2,200,000 บาท อยู่ติดถนนใหญ่ เปิดกิจการร้านค้าร้านอาหารได้สบายๆนะคะ มีผู้สัญจรผ่านไปมามากมาย มีเพื่อนบ้านไม่เหงาไม่เปล่าเปลี่ยวพื้นที่กว้าง ทำเลดีค่ะ 2,200,000 บาท เจ้าของ บอกว่าต่อรองได้นะคะ สนใจโทรคุยสอบถามรายนัดชมพื้นที่หรือต้องการเจรจาต่อรองท่านทักคุยกับผู้ขายได้เลยนะคะ ตามเบอร์โทรตรงคำอธิบายเพิ่มเติมใต้คลิปนี้เลย ส่วนวันนี้ JK โนขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ